โอเคอัดละปะ ลุย ลืมดูเลยว่าเอาบัตรคูณ2ออกยัง
นะ ตรงข้างล่างตรงศพพี่อะมี
ชุดนี้เกลื่อนเลยตั้งแต่เขาให้แจกฟรีนี่คนใส่เต็มเลยกางเกงเนี่ยชุดเนี้ย ให้เช่า3 วัน
ผมได้ถาวรนะของผม
ไม่ได้ชุดถาวร ซามูไรนี่เป็น Battle Pass เดือนหน้าใช่ไหมเนี่ย ฮะ เมื่อกี้เป็นซามูไรเป็น Battle Pass เดือนหน้าปะ
อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ รู้ว่ามันน่าเติมมาก รู้ว่าใครๆก็จะเก็บตังค์ไปเติมเดือนหน้ากัน
แล้วผมก็รู้ว่าพี่ส้มก็ต้องเปย์ให้มัน
มีค
ฮะ
แล้วผมก็รู้ว่าพี่ส้มก็ต้องเปย์ให้ชุดนั้น
นหน้าเราเลยนะ
เอ้ย มีคน เราจะไปปะทะจริงเหรอ ไปไม่ถึง
อ่ะ
ตามหลังเรา
มันก็ไม่
เอาไปไปวิ่งให้ไวหยิบปืนให้ว่อง
อยู่ที่ว่าใครจะได้ปืน อยู่ที่ว่าใครจะได้ปืนก่อน
โอ้ยมาตาม เออมันจะใช้หมัดต่อย
เก็บกันเก็บ
ไปแล้ว
ลงรถมันวิ่งไปลงรถว่ะ ลงรถมีปืนเห็นปืนอยู่ลงรถ โหกลางลานไม่มีปืนเลยอะไรวะเนี่ยแล้วกูก็เป่าสองอยู่แล้วเปลี่ยน
ทำไมล่ะ เพื่อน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 
พี่เห็นละเห็นละ
อีกทำไมเลย
ขอสักตัวเถอะ ขอสักตัว
จะตายก็พอ
โอเค อ้อมหน้าจ๋า
ตัว คนละอย่างกันได้ไหม
เอ้ยเพิ่ง
สวย
หมดร้อยอ่ะ
ไม่มียาไม่มียา โอ้ยเกือบตาย ศพนั้นมียาปะ
แจกหมดแล้ว
ใครเล่นสไนเมื่อกี้เนี้ยเก็บกระสุนสไนมาฝาก2 แพ็ค
มันหนีแล้ว
มันแจกหมดแล้ว
มันหนีแล้วตีเมื่อกี้มันหนีไปแล้ว
เออเกือบตาย
เหมือนกันดูเลือดดี
ไม่มียาเหมือนกัน
ได้มาละ
เนี่ย
ได้คิวหนึ่ง
น่าตรงกันอ่ะตรงกันอ่ะมียา
ได้แล้วได้แล้วได้มาแล้ว
ไม่ไว้ใจถังแดง
มา เก็บได้กี่ตี้เมื่อกี้ได้กี่คน
ไม่ได้เลย
ได้คนเดียวใช่ไหม ตรงนี้มีเป่าสอง
งั้นมันคงออก
ของออกน่าจะโหนสลิงไปเกาะแล้วแหละ มันวิ่ง
ใช่เหรอ
มันวิ่งเลาะมาทางนี้กันหมดเลย 3-4 ตัวเลาะนี่มาหมดเลย
อืม
นั่นมีตัวเดียวที่จะวิ่งเข้าหาจ๋า แต่ก็ เรียบร้อย
มึงแดงมึงไม่ชัด
มันวิ่งเข้าหาจ่าแล้วมันยิงต้องวะ
มันไปก่อน
ไม่รู้ดิ มันมีอีกตัวหนึ่งมั้งมันคบอยู่ไกลๆมันยิงส้ม
ว่า
ไม่ไม่โดนตรงนั้นแหละโดนตรงกล่องหน้าโกดังเมื่อกี้เนี่ย
นั่นเหรอ ไม่รู้ดิ จ๋ายิงกับมันในโกดัง
ทางของมันบอก
มันหาปืนระยะไกลกันมันไม่มีเลยสักกระบอก
ผมก็ไม่มีเลยกระเป๋ายังไม่มีเลย
กระเป๋าข้างโรงงานมีกระเป๋าสอง
พี่เก็บมาแล้ว
ส้มไอวอลว่าไง
เปิดแล้วไอ้วอ
ทิ้งไว้ก่อนเลย
ไง จ๋า
ปืนไกลอ่ะ
เพื่อน ใช่ ปืนสกา
เอามาก่อนก็ได้
เอาเอเคไป
อันนี้ อ่ะ ได้ มีกระสุนอยู่นะกระสุน AR มีอยู่เพราะเก็บมีแต่กระสุนให้เก็บแต่ไม่มีปืนให้เก็บ ละงึด
เพราะว่าอันนี้ก็เอไม่ใช่เออะนี่ไอวอ
ให้นกไปก่อนเลยให้เจ้านกไปก่อน วิ่งตามเจ้ากันไม่ทัน
น่าการไปเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนเป็นเจ้ากันไป <laughs> เรียกง่ายว่ะ
แถวนี้ฟาร์มหมดแล้วเหรอเนี่ย
ผมไม่มีกระเป๋า
เดี๋ยวหากระเป๋าก่อน หมวกสองตรงนี้
อุ้ยเฮียตกใจเลยโจรหล่นบนหลังคา
ตกบนหลังคาเลยเหรอ
เออบนหัวแหละถ้าไม่มีบ้านคงแตก
<laughs> กะว่านี่แหละตรงนี้แหละลงเลย
นะ
เออยืนอยู่ถึงกับนั่งเลยอะ <laughs> ตลอดไป
สะดุ้งเลย
เออ เฮ้ยเราเห็นเป้าหมายมันคือกระทะ
ฟาร์มไวมาก ไม่เจอใครสักคนเลย
อย่าเพิ่งถามหามัน มีที่อัพกล่องอยู่ข้างหน้า
อัพเลยเกาะสี่เกาะสี่หมวกสามแล้ว
แน่สิซาร่านี่
ถั่วต้ม
ใครอัพไหมคะ
ว่าจะเอากองไฟมาละตาหน้า กองไฟมีประโยชน์มากเวลาเรายิงล้ม ปุ๊บตั้งกองไฟเลย ตอนเพื่อนชุบเราได้เราตั้งกองไฟเลย
มีสโคปสี่ค่ะ
กองไฟมันจะฮิวทั้งเลือดทั้งอันนี้เลย โอ้โหเกาะสองตรงนี้ พร้อมขาตั้งนะเกาะสองตรงขาตั้งนะขาตั้งตรงเกาะสองนะ
ย่ออย่าอัพใหญ่เลยนะจะเนาะ
เกาะสองตรงขาตั้งขาตั้งตรงเกาะสองนะ
ได้แล้วครับ ผมได้ครับ ไม่เจอ XM8 เลยเหรอ
โอ้โหรถบิ๊กฟุต ขึ้นก่อนขึ้นรถบิ๊กฟุตก่อนเพื่อลบ รอย airdrop นี่กระเป๋าสองอยู่นี่ได้ยังกระเป๋า
ตูนพี่ตูน ได้แล้วครับได้โทรศัพท์ละ
โอเคบ้านนี้มีกระเป๋าสอง
พี่ตูนได้ XM8 ยัง
M8 ไม่เห็น
พี่เล่นคากับ MP5
อ๋อ
แค่มองหาคนกัน ตอนนี้เราอยู่ขอบวงแล้วใช่ไหม เราจะแคมป์หรือเราจะบวก
ครับ
โหกันนู่นแหละ โรงงาน <laughs> เรา กำลังหาคนยิงเลยหันมาทีนู่นน่ะโรงงานแล้ว
<laughs>
การสายแท้ง
ของน่าจะพอบวกอยู่ ได้เก็บเสียงก็แจ่มแมวแล้วเนี่ย AK
X
ได้แล้วกล่องหนึ่ง
มันไม่ใช่แดงนะพี่
ส้มตามมา หายากัน อ้าวไม่วิ่งต่อ ยังไม่มีอะไรปิดตูดเลยเนี่ย
ปะท้าบ้าพี่
มีปะมีมาร์กเลย ก็ได้กระบอง
เนี่ยผมถือ
ได้กระบองได้กระบองแล้ว
เอ
นี่ <laughs> วิ่งวิ่งอยู่กระโดดนั่งมับเลย เราจะตีเนียน
ขออัพ ออก
เราจะตีเนียน ไม่มีใครเห็น บอกเลยไม่มีใครเห็นแน่นอน บัลลังก์ไม่ค่อยมีใครสังเกตหรอกคนในบัลลังก์ แต่ตอนนี้ของพอได้อยู่ นั่งหาคน ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ออกมาแล้ว
มีคน
ตรงไหน หอนาฬิกา หน้ากันฮะ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วรอก่อน
ใช่ ตรงไหนอีกวะ
ตรงไอ้วอเหรอ ไอ้วอขาว ไม่มีเก็บเสียง เรายังไม่อยากยิง ยังไง ยิงมาแล้ว ไอ้วอขาว
ถ้ามันรู้ตำแหน่งแล้วเราก็ต้องยิงนะคะ
เฮ้ย ตรงบันได ตรงบันไดกำลังขึ้น เฮ้ย ตรงนี้ใคร ล้มไปแล้ว ล้มไปสองเลย ชาร์จได้ ชาร์จได้ ล้มไปสอง ล้มไปสอง ตรงไอ้วอขาวตัวหนึ่ง ไอ้วอขาวตัวหนึ่ง วิ่งไปแล้ว เก็บของก่อน สวย มันจะ
แตกหมด
ซ้ำไปแล้วใช่ไหม นั่นแหละ ไอ้ตรงไอ้วอขาวเหลือตัวหนึ่ง
แตกหมดแล้วพี่
เอาเหรอ ดีวีรบุรุษนัดสุดท้ายจริงๆเมื่อกี้ ยิงนัดเดียวล้มตุ้มเลย <laughs> เฮ้ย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 
มันป้อม
เอ๊ะ เจาะ โอ้โห มันเจาะไอ้วอลเหรอเนี่ย เราก็ยืนพันยาเลย อย่าพึ่ง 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 โอ้ย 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 เกือบไปแล้ว ทัน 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 โอ้ย ลองมาเจาะไอ้วอลนะ มันเจาะไอ้วอล เจาะไอ้วอล เจาะไอ้วอล โอ้โห
หดหัวไปแล้ว
นอนอย่างนี้เลย
หดหัวไปแล้ว
ตั้งหลักก่อนแล้วกัน เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ ฮัลโหล จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม
ใช่
ไหน
มันบอกว่า
จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ออกมา ออกมา ออกมาดิ ออกมาดิ ฮัลโหล นี่ในหัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ มา ออกมา เอ้า ส้ม
เออ
มีกี่คน มีกี่คน
ไม่ไม่มันป้อมยิง
อ๋อ โอเค ทันนะ ทัน ทัน ทัน
ระวังระวังป้อมมันเล็งอยู่
โอเควิ่ง มีไอวอล2ลูก น่าจะได้อยู่ หัวแตกไปคนหนึ่งครับบนป้อม เฮ้ยมันก็มีสไนวะ
อืม
ไม่ทันกูหรอกนั่งแล้ว เข้าปุ๊บนั่งปั๊บ เข้าปั๊บนั่งปุ๊บ
รูปได้ปะ
ได้ได้ได้
มียาปะ
ไอ้บอก
จ่าไม่มีนะ
ไอ้
มี
ลงมาแล้ว
เอ็ดลูกครับผม เดี๋ยว
เข้าวง เฮ้ยเฮ้ย ใครยิงวะ
ไม่ต้องห่วงยังไม่ไป
หัวแตกเลย
ในวง
แต่มันมีคนโคบอยู่มันให้คนกระโดดลงเอ้า
เอ้า
พอไอ้นั่นเราก็นั่งเลยนะ
นั่งแล้วนั่งไม่ทัน เฮ้ย รู้
จ้ะ
ส้มชุบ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 เลย ชุบชุบชุบ
หลังเสาหลังเสาหลังเสา หลังเสาไฟฟ้าหลังเสาไฟฟ้า
อุ้ยจะพันยาไม่ได้เลย
ไปทำไม
เข้ามาเข้ามาชุบชุบชุบทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้ว
โอ้
ชุบไม่ทันอ่ะ หัวไม่นัดนึง <laughs> ตรงหน้ากันน่ะไม่ใช่เหรอหลังไฟฟ้า
เฮ้ยพี่ดู
ส้มวิ่งเข้าวงทันไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วยาซุอ่ะ
อันนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่า
ทัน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  อุ้ย
ติง
คานไปคานไปทันอยู่ทันอยู่ทันเข้าวงทัน แต่เพื่อนจะชุบเราทันไหม
นกนกนกจ๋า
ไม่
นกน้อยนก
ส้มอย่าคานไม่ใช่เหรอยิ่งคานยิ่งลดไม่ใช่เหรอ ทันทันคานไปคานไปทันส้มคานไป ทันอยู่ ปั๊มยา
ไม่มียา
ไม่มียา นั้นก็เอาใช้เห็ดไปก่อนใช้ skill ของอาจารย์เคไปก่อน หาที่แอบ ให้อาจารย์เคเพาะอันนี้ก่อนเพาะ skill เหลืองมาก่อน เอา
ไอ้ขวา
ทัน เข้าวงทัน
อ้าวตรงไหนวะ
นกช่วยได้ไหมนะ
ตายไป อ้าว
13 คน ใจเย็นใจเย็น
ชุบไม่ได้ครับชุบไม่ได้
โคตรดุเดือด
อ้าวส้มวิ่งนอกวงงั้นน่ะ
ในวง อยู่หน้าวงเลยอ้าววงวงก็ได้
อ้าวเหรอทำไมจ่ามันเห็นว่าอยู่
วิ่งนอกวงแล้ว
อืม
อุ้ย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน บ้านหน้า บ้านรั้วบ้านรั้วหน้าน่ะ เข้าไปแอบก่อนเข้าไปแอบก่อน เข้ามาแคมป์บ้านหลังเนี้ย
เสียงคนวางกับระเบิดเว้ย
แอบก่อน
นั่นไง มีคน ฆาตกรรมเกิดขึ้น
แอบบ้านนี้ก่อนใจเย็น
โถโถเปิดไอล็อกก็ไม่บอก
มียาไหมนะตุน หมดต่างคนต่างหมดยาไม่มีเหลือ
ผมมี12กล่องอะเอาวะ
โอ้โห
การที่ต้องกลับไปเก็บนอกวงไหม
ในโซบะครับ
เหลืออยู่สองกล่องครับตอนนี้ยาผม
เอ้ย
ระเบิดไอวอลตั้ง
เขา
อย่าออกไปทางนั้นระเบิด
เออ เอา จอแล้วมันจอแล้ว
คุณตี้คุณตี้ออกมาแล้วมาแล้ว ระเบิด
เอา
ระเบิดมาสองลูกเลยบ๊ายบาย <laughs> แล้วอะไรข้างนอกยิงกันตุ้มตามมึงไปยังมีห่วงปาระเบิดในบ้านอีกเนาะ <laughs>
เออ
ดูข้างนอกยิงกันตุ้มตามยังห่วงระเบิดในบ้านอีก
ชุดเหมือนกันอ่ะต่างที่ผมเอาแสกหน้าเลย
<laughs> ดูดิได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
บวกห้า เอ้า
-1ไปดิ
เอ้า อะไรวะ
ตีที่ 6
ผมบวก 30
ของ
-1นะ
หมวก
ผมบวก30
-1ต่างหาก